สวัสดีครับ ผมนี่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับ หรือ Pocket Incoming นั่นเองนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็อย่ามาดูกิจกรรมกันนะครับ เปิดมาเนี่ยก็จิราชี่เลยนะครับอ่ะอย่าเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับผมก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมชมผ่านส่วนของ playlist Mega Monster ได้ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับอ่ะไปดูกันนะครับ อือหือ อ่ะก็นะครับเริ่มกันที่สุ่มกาชาก่อนเลยแล้วกัน สำหรับกาชานะครับการันตีเทพนะฮะ อ่า ตู้การันตีนะครับในวันนี้นะรอบนี้ก็คือเรควอซ่านะครับ กับกราดอนนะก็ การันตีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น เพชรนะครับผม รอบที่เจ็ดหรือไม่ก็แปดนะครับก็จะได้เทพกันนะ ซึ่งสองตัวนี้ เก่งทั้งคู่นะครับผมเก่งทั้งคู่เลยนะฮะแค่อยู่คนละอยู่คนละทีมแค่นั้นเองเก่งทั้งคู่นะครับ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นนะครับผมเดี๋ยวพอมันการันตีปุ๊บมันจะให้เราเลือกเลยเราจะเอาตัวซ้ายหรือตัวขวานะครับผมตรงนี้ซึ่งผมก็มีทั้งสองตัวแหละนะครับแต่ว่าสองตัวนี้ไม่ใช่ทีมหลักที่ผมเล่นนะฮะแต่ก็สำหรับคนที่เล่นตัวนี้เป็นทีมหลักนี้ก็จัดการซะนะครับถ้าใครมีแล้วก็เอาไปตีบวกดาวได้นะตรงนี้ ต่อมานะครับเราไปดูกิจกรรมกันนะครับก็มีกิจเข้าใหม่ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้างบนก่อน ก็ Lucky Spin Lucky Spin ครับก็เป็นวงล้อซีการ์ดนะครับวงล้อซีการ์ดก็ยังอยู่ Lucky Spin ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเติมเพชรเติมเงิน นะครับมากดวงล้อซีการ์ดได้นะครับผม ต่อมา Lucky Flip นะครับ Lucky Flip เหมือนเดิมนะครับก็ รางวัลเนี่ยนะครับใหญ่สุดนี่จะเป็น Metamon S บวกนะแล้วก็พวกเพชรต่างๆนะ กิจกรรมนี้เล่นยังไงครับกิจกรรมนี้ก็เป็นการเปิดป้ายเฉยๆนะครับ นะฮะเมื่อเราเปิดเจอรางวัลสูงสุดมันก็จะฟลิปไปอีกหน้าหนึ่งนะครับผม ในหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับในหนึ่งวันเนี่ยเราจะกดได้สองใบสองแผ่นป้ายเนาะ แต่ว่าเราสามารถที่จะ ทำการเปิดแผ่นป้ายเพิ่มได้นะครับโดยที่เราทำกิจกรรมทางด้านขวามือครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะ ให้เราทำการเติมเพชรหนึ่งร้อยยี่สิบเพชรนะครับ ก็จะได้สิทธิ์ในการเล่นนะครับแล้วก็ ใช้เพชรสองร้อยนะครับสามครั้งนะฮะ แล้วก็เข้าเล่น Fortune นะครับ นะครับจอย Fortune ห้าครั้งนะฮะ เคลียร์ dungeon นะครับแบบปกติสามสิบครั้งนะครับเคลียร์ arena ห้าครั้งนะครับ ซื้อพลังกายสองครั้งนะครับก็จะได้สิทธิ์ในการเปิด Lucky Flip ต่อตามจำนวนที่เราปลดล็อกเนาะ ให้ผมกดฟรีก่อนเลยสองครั้งนะครับ ได้พวกกล่องไอทงไอเทมมาอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะลองมาเล่นดูได้นะครับ กิจกรรมนี้ค่อนข้างสนุกนะ ไอเทมก็แต่ละรอบก็จะไม่เหมือนกันนะครับ มันเคยมี skin กราดอนด้วยโคตรเท่เลยนะฮะ ถัดไปนะครับก็ Gym Pass ยังอยู่กับเรานะ ก็ลงเล่น Challenge Gym Pass นะครับ ก็มาปลดล็อกของรางวัลได้นะ อ่ะต่อมานะครับ ผมจะพาไปดูกิจกรรมอื่นก่อนนะ อย่าจิราชีค่อยว่ากัน ก็ไปดูที่ Time Limit นะครับ Time Limit เนี่ยนะครับก็จะมีกิจนะครับ Mid Moon Login นะครับ Mid Moon Login เนี่ยก็คือการที่เราเข้ามาล็อกอินเพื่อรับของรางวัลเนาะ อย่างวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับในส่วนของทองเพชร แล้วก็พวกตั๋วกาชากับ Common Shard Universal ตรงนี้ผมจะไม่พูดถึงแล้วกัน เป็นไอเทมทั่วๆไปเนาะ มันได้ทุกวันใช่ไหมครับ ผมจะมาพูดถึงไอเทมพิเศษหน่อยก็คือนี่เลย อวตารตัวนี้นะครับ อย่างเท่เลยฮะรับไปเลยแล้วกันฟรีนะฮะผมตรงนี้ ถัดไปนะฮะก็วันที่สามเนี่ยจะได้เป็นกรอบนะครับตรงนี้เป็นเฟรมนะ แล้วก็วันที่ห้าเนี่ยจะได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ คล้ายๆแบบว่า title อะนะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะตรงนี้ อันนี้เป็นกิจแรกนะครับ basic basic login รับของรางวัลเฉยๆต่อมานะครับแพ็กกราดอนนะ แน่นอนครับกราดอนมีให้สุ่มการันตีเทพเนาะ ถ้าเกิดว่าใครยังตีบวกดาวไม่พอเนี่ยก็สามารถที่จะมาซื้อแพ็กตรงนี้ได้ สามสิบห้า บาทเองนะครับ ได้กราดอนหนึ่งตัวเนาะ ได้เพชร ได้ทอง ได้พลังกายด้วย แต่ว่าสายฟรีรับไปก่อนเลย ห้าร้อย เพชรตรงนี้นะครับ ก็คิดว่านะ รับไปรับมาเนี่ยอาจจะถึง สองหมื่น ได้นะครับ เพชรของผมเนี่ย ต่อมาครับก็แพ็กจิราชีนะครับ แน่นอนครับจิราชีเด้งมาขนาดนั้นมันต้องมีจิราชีอยู่แล้ว ผมคิดอยู่แล้ว ถ้าเกิดจิราชีไม่อยู่ในการันตีเทพเนี่ยจิราชีมันต้องอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ารับไปอีกห้าร้อยเพชรเนาะ ก็เป็นแพ็กจิราชีครับ สามสิบห้า บาทเช่นกันนะครับ ก็ใครที่เล่นจิราชีแล้วอยากไปตีบวกก็มาซื้อตรงนี้ได้เนาะ ถัดไปนะครับก็จะเป็นอ่าถ้าเกิดลง Expo Device นะครับ ตามจำนวนก็มารับของได้ตรงนี้นะครับ Trinket Card Draw ตรงนี้ก็เหมือนกัน ไปสุ่มตรงนั้นก็ได้ของเหมือนกันนะครับ ตามจำนวนเลย สุ่มเยอะได้เยอะนะครับผมตรงนี้ ต่อมานะครับก็รับของรางวัลปกตินะครับอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับตรงอ่าแพ็กตรงนี้ครับก็จะมีหลักๆก็จะมี Login Moon Login Mid Moon นะ แล้วก็แพ็กกาดอนแจกห้าร้อยเพชรจิราชีแจกห้าร้อยเพชรเนาะประมาณนี้ หนึ่งพัน เพชรนะที่เขาแจกนะครับผม ต่อมานะครับก็ไปเช็คกิจกรรมกันต่อนะครับ ก็มาที่ Reward นะครับ Reward นี้ก็ไม่มีอะไรนะ อ่ะถัดไปนะครับก็เป็น Lucky Push นะครับ Lucky Push ก็เป็นการหมุนทองเนาะเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมหมุนก่อนแล้วกันห้ารอบ เอาทองไปใช้นะครับอ่ะได้ล้านหกนะครับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครับ ได้สองล้านเจ็ดนะฮะ ครั้งที่สามเลย ได้เจ็ดล้านเก้าเลยนะ ครั้งที่สี่ครับ สิบสามล้านนะฮะอ่ะสุดท้ายครับผม โอ้สิบเจ็ดล้านนะครับ ตอนนี้ทองของเราหกร้อยแปดสิบล้านแล้วอ่ะแน่นอนครับ มีทองก็ต้องมีเพชรนะ โอเค เป็นจุดหนึ่งที่ได้เพชรเยอะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเรามากดเพชรกันนะครับห้ารอบนะ จัดมานะครับ นี่ ตัวเกมมันแจก วี พี สาม ผมตอนแรกนะ ผมไม่ได้เติมนะครับเนี่ย อ่ะ กดไปอีกทีนึงครั้งที่สองครับ สี่ร้อย นะครับผม ครั้งที่สี่ครับ เอ้ย ครั้งที่สามเลย หนึ่งหนึ่งเก้าสอง อ่ะ อีกสองรอบครับ สองพันแปด โอเค อีกทีนึงครับ ขอเยอะๆหน่อย ห้าพัน โอ้ หกพันห้าร้อย ครับ โอเค นะ ตอนนี้เพชรผม เดี๋ยวผมบอกทุกคนเลยครับว่ากดไปกดมานี่ ผมได้เพชรมาเกือบ ห้าพัน แล้ว นะครับผม แล้วก็ อ่า กิจกรรมถัดไปครับ ก็จะเป็น อ่า Carnival Festival นะครับ Carnival Festival เนี่ยก็คือมันจะเป็นกิจกรรม ห้า วันนะ ถามว่า ห้า วันทำอะไรบ้างครับ อ่า basic basic หน่อยละกัน วันที่หนึ่งเนี่ย ก็ลง dungeon แบบปกติกับ dungeon ยากนะ ก็ลงตามจำนวนเลย ยกตัวอย่างเช่นเนี่ย บรรทัดที่หนึ่งเนี่ย ลง ห้าสิบ ครั้งนะ คุณก็จะได้เพชร ได้อุปกรณ์ไปนะครับ ได้ไอ้โมเดล working pack เปิดมาก็ได้ของรางวัล ใช้แลกแหวนอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ dungeon แบบยากนะครับ ก็เหมือนกัน วันที่สองก็เหมือนกันนะครับ ลงดิอ่า dispatch hero upgrade ครับ ใช้ทองนะครับผม วันที่สามลง Arena Point นะครับ อัปเกรดพลัง ลง Challenge วันที่สี่เนี่ยนะครับ อ่า เติมซื้อรายวัน ใช้เพชรรายวันอะไรประมาณนี้นะครับ วันสุดท้ายเนี่ยก็จะมีพวก อ่า ใช้จ่ายทองอะไรพวกนี้ครับ กิจกรรมต่างๆนะครับ ที่เราทำในแต่ละวันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำเสร็จ ปกติเราทำแล้วเราไม่ได้นะ ปกติเราทำเรารับแค่ Active Point ใช่ไหมวันละหนึ่งร้อยแต้มหนึ่งร้อยแต้มใช่ไหม แต่เนี้ยถ้าเกิดว่าเราทำเนี่ยเราได้ของด้วยนะครับผม มันก็จะมีให้เราห้าวันนะครับตรงนี้ ถัดไปนะครับก็ Valentine Gift นะฮะ อ่ะ รับของรางวัลกันหน่อยนึง เริ่มกันที่แพ็คแรกเลย รับหนึ่งร้อยเพชรนะครับ แพ็ค skin นะ ก็มาเติม skin ได้นะครับ อันที่สองเนี่ยเป็น Newbie นะครับ รับไปอีกหนึ่งร้อยนะ อ่า อันที่สามเนี่ยเป็น S Pack นะครับ S Selection นะครับ อันที่สี่ครับ แพ็คไคโอก้านะครับ แจกห้าร้อยเลยนะ เอ้า ไคโอก้าก็มานะครับ เรคอซ่า กราดอน ไคโอก้า มาหมดเลยนะครับผม สามเทพเรานะฮะ อ่า รับไปเลยห้าร้อยเพชรนะครับ อ่า เบ็ดเสร็จแล้วตรงนี้จัดไปแล้วแปดร้อยเพชรนะฮะ ต่อมาแพ็คมิดมูนนะฮะ แพ็คมิดมูนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแพ็คที่ อ่า เติมมาได้ของครับ ก็จะเป็นพวก Legendary Shard เพชรต่างๆ อุปกรณ์หายากต่างๆ ตรงนี้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายครับ Pancake Pad นะครับผม อ่านี่ error ละ อ่ะ ต่อมานะครับผม นี่ครับ เข้ามาที่ Adventure Road นะ สำหรับ Adventure Road เนี่ยนะครับ แน่นอนครับ เขามีแจกคูณสองเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เราจะได้รางวัลคูณสองมาเลย double เห็นไหม โอ้โห กิจกรรมค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็คือตรงซองจดหมายเนาะ ไม่รู้ทุกคนมากดรับหรือยัง แต่ผมมากดไปแล้วนี่ครับ แจกเพชรห้าพันนะ เออ รีบมารับเลยนะ เพิ่งจะแจกเมื่อ สองสาม วันก่อนเองนะครับ รีบมารับก่อนที่ของมันจะหายไปนะ เบ็ดเสร็จแล้วครับ กิจกรรมนี้เนี่ยนะครับ ที่มาให้เราทั้งสุ่มเทพการันตีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรคอซ่านะครับ เรควอซ่า กราดอนนะ รวมไปถึงนะฮะ อ่า ในส่วนของ Valentine Gift เนี่ยนะครับ ก็จะมีไคโอกาอีกตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็ Time Limit เนี่ยก็จะมีกราดอนกับจิราชีตรงนี้นะครับ ผมก็มีเทพอยู่ สี่ห้า ตัว แจกเพชรราวๆหมื่นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ อ่า ต่อมานะครับ เราเหลืออีกกิจหนึ่งนะครับ เป็นกิจกรรมนะครับ Full Moon Blessing นะฮะ กิจกรรมนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นกิจกรรมก่อน ผมอ่านก่อน อ่า รับของก่อน ล็อกอิน มันจะได้รับไอ้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขอดูหน่อย มันจะเป็นไอเทมอะนะครับ เดี๋ยวผมออกไปดูข้างนอกนะ มันอยู่ที่กระเป๋านะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ อ่ะ มันอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านขวามือนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆแบบว่า อ่า ตั๋วให้เราขอพรอะนะครับผมเนี่ย มันจะเขียนเลยว่า ระหว่างกิจกรรมคุณสามารถอธิษฐานขอพรที่หน้าจอได้นะครับผม แล้วก็เพื่อที่จะรับของรางวัลอะไรประมาณนี้นะครับ กิจกรรมรีเซ็ตทุกวันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ในห้าใบนี้ครับ เรากดสักหนึ่งครั้งแล้วกัน โป้งเข้าไป อืม ได้เป็นของมาครับ ก็เป็นทอง เป็น Expo นะครับ เป็น Hard Cake นะครับ เอาไว้อัปเกรดนะครับ เนี่ยประมาณนี้ ก็คืออันนี้ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ นี่ครับ ถ้าเกิดกดอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ครับ เราต้องทำภารกิจก่อนถึงจะได้เนาะ โอเคไหมครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นคูปอง สนุกสนุกนะ ตรงนี้กิจกรรมมีอยู่เจ็ดวันด้วยกันนะครับผม โอเคไหมครับ วิธีที่จะได้มานะครับ ก็ไปลง Treasure ห้ารอบนะฮะ เล่น Arena ห้ารอบ ใช้ stamina ร้อยหนึ่ง อาจจะผมใช้ดูเลยแล้วกัน ใช้เพชรสาม ใช้ stamina สามร้อย หกร้อย เก้าร้อย พันสอง recharge เติมเงิน อ่ะ เดี๋ยวจัดให้เลยนะครับ ใช้พลังกายเยอะๆเลยใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้นะครับ เดี๋ยวผมมีวิธีใช้พลังกายผมอยู่ ผมก็กวาดล้างแม่งเลยนะครับ เอาล็อกอยู่เนาะ เดี๋ยวผมไปใช้พลังกายก่อน เนี่ยใช้ใช้พลังกายดูนะครับ ผมปรับเป็นห้าสิบครั้งแล้วกัน ใช้เล่นๆครับ อ่ะ ลองดูครับ ใช้ไปเลย อ่ะ ปลดล็อกล้าน อ่ะ ผมให้ดูคร่าวๆนะครับ ถ้าเกิดใช้พลังกายตามเงื่อนไขของมันเนี่ย เราก็เข้าไปที่มิดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันจะปลดล็อกปะผมใช้พลังกายเกินสามร้อยหน่วย ผมก็ได้สองครั้งเห็นปะ แล้วผมก็กดต่อนะครับ แค่นี้เอง มันก็จะโผล่ไปอีกอันหนึ่ง เห็นไหมฮะ สองแล้วเห็นปะ กดอีกทีนึงครับ เห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะฮะ มีไหนอีกที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ เนี่ยก็ไล่เล่นไป ลง arena ห้าครั้ง ใช้พลังกาย หกสิบ หกร้อย เก้าร้อย พันสอง ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวจัดให้ครับ อ่ะ เรียบร้อยผมไปผ่านพลังกายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ได้มาถึงสามอัน อ่ะ ผมก็จะเปิด ผมก็จะเปิดต่อให้นะครับ อ่ะ สี่แล้วนะ อันที่ห้าครับ เปิดไป เนี่ยเรียบร้อยครับ มันก็จะไปโผล่อีก อันหนึ่งนะครับ เนี่ยไล่กดไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะประมาณนี้นะ กิจกรรมไม่ยากนะครับผม Lucky Flip นะครับ ก็สามารถเปิดป้ายได้เพราะผมทำภารกิจใช้พลังกายใช่ไหมฮะ เนี่ยมันก็เป็นต่อๆเป็นทอดๆไป Carnival คุณก็มารับได้เห็นไหมเนี่ยผมลง dungeon ปกติเห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันสอดคล้องกันหมดกิจกรรม ผมถึงบอกไงว่า ถ้าเกิดคุณทำกิจกรรมกิจกรรมนึงเนี่ยนะครับ คุณสามารถกดมารับของรางวัลได้ตามกิจกรรมต่างๆ ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมแจกแล้วกัน ผมว่ามันแจกเยอะดีนะ เออ แต่เป็นของที่เราใช้งานจริงๆด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะรับฟรีไปก่อนเลย เก้าสิบเก้า อ่ะโอเคนะครับ ผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม See you again. สวัสดีครับ